สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้นี่ได้มาถ่ายที่สะพานลอยเลยนะคะ เมื่อกี้ยังคิดว่ายังกดอัดวิดีโอไปแล้ว แต่ไม่ได้อัดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ช่างมัน แต่ท้องฟ้าก็สวยเหมือนเดิมนะคะ ก็เดินมาถึงสถานีนี่แหละค่ะ เพิ่งรู้ว่า เอ้า ไอ้ที่พูดพูดไปนี่คือไม่ได้กดอัดวิดีโอใช่ไหมคะ ก็บอกแล้วค่ะว่าไม่มีใครจะเป็นอย่างนี้นะคะ บางทีเนี่ย มาดูดีกว่าค่ะว่ารถจะมากี่นาทีนะคะ แล้วก็เข้าไปกันเลยดีกว่า อ๋อ อีกหกนาทีนะคะ ค่ะ ก็ขึ้นมาถึงสถานีนี้ข้างบนแล้วนะคะ ก็มาคอยรถเหมือนเดิมนะคะ รถน่าจะยังไม่มานะคะ ดูแล้วใช่ค่ะ ยังไม่เข้าสถานี อีกหนึ่งนาทีนะคะ เวลาก็เวลาเดิมนะคะ แต่บางทีรถก็มาแล้วหรือไม่มานะคะ เป็นไปได้หมดนะคะ ตอนนี้คนเยอะมากนู่นค่ะ รถวิ่งมาแล้วนะคะ หาตั๋วโชว์รถดีกว่าค่ะ ค่ะ วันนี้ตอนบ่ายครูก็พาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็ไปกันหมดห้องนี่แหละค่ะ ไปขึ้นรถรางสายเก้านะคะ นี่นะคะ หมดห้องนะคะ ยังต้องเดินหลังเขาค่ะ แต่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ นู่นนะคะ ครูคือหมวกสีฟ้านะคะ ครูใส่ที่นี่ค่ะ แล้วเพื่อนยังก็เดินไปข้างหน้าแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปข้ามถนนดีกว่า ตอนนี้ก็ถึงเล่าจะเจียแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินไปที่พิพิธภัณฑ์นะคะ นี่แหละค่ะ เราก็จะไปทางนี้นะคะ นี่แหละค่ะ เดินไปเลยนะคะ อยู่ไม่ไกลนะคะ แต่ว่าเราลงรถตรงนี้ไงคะ เล่าตะเจียใช่ไหมคะ ถ้าขากลับก็สบายนะคะ เอาละค่ะ เดินนะคะ เพื่อนเดินไปแล้วสองคนนะนี่ก็เดินเดินนี่แหละค่ะ ยังก็นี่ก่อนนะคะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศ วันนี้ฝนไม่ตก โอเคนะคะ ได้เข้าเมืองวันสุดท้ายของเดือนนี้ด้วย ไปค่ะ เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ครูนี่นะคะ ครูคือกระเป๋าเป้ลายนะคะ แล้วก็มีการบ้านด้วยนะคะ ไปเที่ยววันนี้นี่ไม่ใช่ว่าไปธรรมดานะคะ มีการบ้านด้วยนะคะ ก็ระหว่างที่เดินยังไม่ถึงนะคะ ก็จะถ่ายให้ดูนะคะ นี่แหละค่ะ ข้างหน้านี่เองค่ะ ตึกข้างหน้านะคะ ที่ว่ายังบอกว่ายังไม่เคยเข้าไปคือตรงนี้นะคะ เขาให้นักเรียนเข้าฟรีนะคะ แต่ต้องเหมือนกับต้องแจ้งเป็นกลุ่มคณะอย่างนี้แหละค่ะ ตึกนี้แหละค่ะจำได้ไหมคะที่ยังมาแล้ว บอกว่าทำไมเราไม่เคยมาค่ะตอนที่เรียนภาษา แต่ตอนนี้พอมาเรียนสายนี้ครูพามาเที่ยวนะคะ ก็ดีนะคะ ถึงแล้วค่ะท่านจะเข้าด้านข้างนั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ ได้เข้าสมใจอยากแล้วนะคะ <laughs> ดีนะคะ นี่วันนี้นี่ค่ะ เพื่อนคนนี้เองนะคะ คือทุกอย่างค่ะ ตื่น alert ตลอดนะคะนู่นแหละค่ะ ดีใจเหมือนเด็กๆได้มาเที่ยวเลยนะคะ เพื่อนเราคนนี้เนี่ย ครูพาไปแล้วข้างๆแน่เลยค่ะ ก็ตื่นเต้นนะคะ ไม่เคยได้มานะคะ ตรงนี้นี่อ่ามีอันนี้นะคะ เหมือนศูนย์อนามัยอ๋อมีงานอะไรหรือเปล่าคะไม่แน่ใจนะคะ แต่เข้าด้านหลังหรือว่าด้านข้างนะคะไม่แน่ใจนะคะกำลังเดินอยู่นะคะนี่ ตอนตอนนี้ก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ มาเจอจิ๊กซอว์นะคะ จิ๊กซอว์ก็ไม่ยากนะคะ เกินความสามารถเราหรือเปล่าคะหรือว่ายากกว่านั้นก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยนี่นะคะ อือฮึ เป็นเหมือน อ๋อ เป็นเหมือนที่วางเมาส์นะคะ เป็นรูปต่างๆเลยนะคะ เป็นแมก magnet ก็มีนะคะ ฝั่งนู้นตัวเล็กๆอะค่ะ ค่ะ เราก็เจออันน่าสนใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเปี้ยนี่อุ๊โอ้โหอุ้ยราคา กันลิด นี่จะกันลิดเปี้ยนี่เปี้ยนี่ โอ้โหสวยนะคะ อุ้ยสีน้ำเหมือนบ้านเราค่ะ มีพู่กันนะคะพู่กันอันละสี่ยูนะคะ อืม แต่ว่าว่าไปนะคะ ฝั่งนี้ก็น่ารักนะคะ นี่ภายในพิพิธภัณฑ์ชั้นล่างนะคะ นี่ น่าซื้อนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋า อุ้ยไม่ใช่สิคะเป็นอะไร ที่ใส่เหมือนกระเป๋านี่แหละค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สวยนะคะ นี่ก็กระเป๋าสะพายข้างนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นไปบนชั้นนี่นะคะ ชั้นสองมั้งคะ ขึ้นไปทำการบ้านนะคะ อันนี้คือการบ้านนะคะ ต้องไปดูกรอบรูปอะไรประมาณนี้แหละค่ะนู่นนะคะ ข้างบนนะคะ ตามไปนะคะ เพื่อนๆเรา ตามขึ้นไปข้างบนอะค่ะ น่าจะเข้าไปในห้องนี้แหละค่ะ ที่เป็นห้องแสดงภาพถ่ายนะคะ ไปกันหมดแล้วนะคะนี่ ก็อยู่ในห้องแสดงภาพถ่ายแล้วค่ะนี่คือการบ้านนะคะ ให้มาดูชื่อภาพ ชื่อภาพ แล้วก็เขียนเป็นการบ้านนะคะ ก็จะพาไปดูโอ้ยเจอแล้วค่ะ ภาพคนนี้ โอ้โยโยโยนะคะ ภาพผู้หญิงเนี่ยค่ะ อันนี้ไงคะ คือให้ดูชื่อภาพแล้วก็อะไรประมาณนี้แหละค่ะแล้วให้บอกว่าภาพในภาพนี้มีอะไรแบบเศร้าเสียใจหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ นี่เป็นภาพรวมอยู่นะคะยังจะไปหาเพื่อนก่อนนะคะ ไปลอกค่ะ กำลังทำการบ้านนะคะ แต่การบ้านก็ทำยากยากไม่ยากค่ะ คือแค่บ่งบอกว่าอะไรให้ความตื่นยังไงอยู่ในภาพใช่ไหมคะ ก็คิดว่าน่าจะโอเคนะคะกำลังนี่อยู่ไล่ถ่ายรูปไปค่ะ เมื่อกี้ก็ถ่ายไปแล้วแต่ว่าโอ้ภาพนี้ก็น่าถ่ายนะคะ เหมือนผู้คนอพยพเลยนะคะ เดี๋ยวยังถ่ายดูดีกว่านะคะ ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยได้ถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ อันนี้เป็นภาพถ่ายที่เขาบอกว่าวันที่สดใสนะคะยังแปลมาแล้วค่ะคำแปล อันนี้คือ ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็เป็นภาพที่ตึกสวยนะคะ แต่อันนี้สิคะ เป็นภาพตลาดหน้าร้อนเลยนะคะ นี่นะคะเหมือนในภาพวาด ภาพวาดที่เห็นกับในปัจจุบันนี้คือเหมือนกันเลยนะคะ มีท่าลงท่าเรือเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็น เหมือนทำเนียบรัฐบาลเอ้ย บ้านที่ประธานาธิบดีเขาอยู่นะคะ พูดผิดนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็สวยนะคะ อันนี้บริเวณภายในรอบห้องที่ยังกับเพื่อนมานะคะนู่นนะคะอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็มีคนมาดูเยอะเหมือนกันนะคะวันนี้ตรงกลางก็ก็จะมี รูปอะไรแสดงให้เห็นอย่างนี้แล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเสร็จหรือยังนะคะ นี่นะคะอ๋อเพื่อนเรามาแล้วนะคะ คนหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ค่ะทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งครูแล้วค่ะ แล้วเรา <laughs> แล้วเราก็จะไปดูอย่างอื่นต่อนะคะ อันนี้ห้องที่สามมั้งคะที่ออกมา ครูเดินตามหานักเรียนค่ะ นักเรียนยังไม่ส่งการบ้าน <laughs> ที่นี่ดีนะคะ แต่นึกว่าเพื่อนๆเขากลับกันหมดแล้ว ยังไม่กลับมั้ง นี่แหละค่ะ เราก็จะไปกันต่อนะคะ ไปค่ะ ตามตูดเพื่อนไปค่ะ ค่ะ ส่งการบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาดูให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เขาได้เข้าฟรีนะคะ ไม่รู้จะรีบกลับไปไหนนะคะ อันนี้เปรียบเสมือนคนจริงมากเลยนะคะ ห้องนี้นี่ อันนี้ก็เป็นผู้หญิงนั่งเศร้าๆนะคะ ในรูปภาพนี้ นี่ก็คือชื่อภาพนะคะ อ้าว ใช่ค่ะ นี่นะคะ ในห้องนี้บรรยากาศโอเคมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรูป รูปถ่ายนะคะ คือมันไม่ได้เข้ามาบ่อยจริงๆนะคะ ไม่ได้เข้าฟรีด้วยนะคะ ในนี้ก็คือ โอ้โห เงียบๆด้วยนะคะ มีบรรยากาศดีมากเลยค่ะ แต่ละรูปให้ความรู้สึกที่โอเคนะคะ ใช่ค่ะ แต่ละห้องนี่กว้างใหญ่มากเลยนะคะ อือฮึ ตอนนี้ก็มาให้กำลังใจเพื่อนนะคะ เพื่อนเรายังไม่เสร็จอยู่ค่ะ กำลังนั่งทำอยู่ค่ะคนหนึ่งค่ะ แล้วเอี้ยงก็เข้ามาอีกห้องนึงนะคะ ห้องนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะ ภาพถ่ายนี้ให้ความรู้สึกแบบเหมือนเศร้าไหมคะ เออ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นภาพเหมือนแบบโอเคนะคะ ภาพใหญ่มากเลยนะคะ ไหนคะไก่ ไม่ อ๋อ อ๋อ ภาพไก่ อ๋อ ภาพไก่แม่ลูกค่ะ ที่เรียนนะคะ เพื่อนบอก นี่นะคะ ภาพไก่ที่เรียนในหนังสือก่อนที่จะมาดูนะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่ด้วยล่ะค่ะ ไปกลับไปหาเพื่อนดีกว่าค่ะ เดินมาเรื่อยๆก็จะมาถึงภาพนี้นะคะ ภาพน่ารักมากเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นภาพเด็กๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เราก็จะเดินไปอีก ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมั่งนะคะ แต่คิดว่าน่ารักหมดนะคะ ภาพแสดงอย่างนี้ มีความหมายหมดหรอกค่ะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยอินอะไรประมาณนี้นะคะอ่าอันนี้เขาคือใครเอ่ย อยู่ในภาพถ่ายภาพนี้ ยังดูชื่อภาพก่อนนะคะ เป็น เอ่อ ฮะ นี่ค่ะ เดินมาถึงภาพนี้นะคะ เพื่อนบอกว่าเขาชอบภาพนี้มากเลยค่ะ แล้วก็เขาก็หาสาเหตุไม่ได้นะคะว่าเป็นเพราะอะไรเขาถึงชอบมากค่ะ ภาพนกกับดอกไม้นะคะ ซึ่งภาพที่ผ่านมานะคะ เป็นภาพผู้คนแบบในสมัยอดีตอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่าคนนี้เขาคือใครนะคะ เราก็ไม่รู้ ไม่รู้นะคะ แต่คือเขามีภาพเป็นประวัติศาสตร์อยู่แล้วล่ะค่ะ คิดว่านู่นนะคะ อันนี้ก็นะคะ ตอนนี้ก็ลงมาอยู่ที่นี่เลยนะคะ ห้องแสดงนิทรรศการอันนี้นะคะ นี่นะคะ เข้ามาปุ๊บก็จะมองเห็นนี่ละค่ะ เด็กผู้ชาย แล้วก็เป็นเหมือนแบบบอกไม่ถูกนะคะ แต่รู้จะเป็นห้องแสดงนิทรรศการที่แบบอันนี้มากเลยนะคะ อันที่มองออกไปนะก็คือข้างนอกเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เพื่อนมองออกไปคือข้างนอกที่เราสามารถเห็นนะคะ ว่าเป็นรถรางวิ่งอะไรได้หมดเลยนะคะ นี่แหละค่ะ นี่นะคะ เหมือนภาพแบบบอกไม่ถูกนะคะ แต่รู้แต่ว่าสวยนะคะห้องนี้ ก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นอีกนะคะ นี่แหละค่ะรูป แต่ว่ารูปคุณผู้หญิงคนแรกนะคะ ที่นู่นนะคะ ขวามือค่ะ สวยนะคะ เขาวาดได้สวยมากเลยนะคะ เห็นแล้วก็ชอบเลยค่ะ อุ้ย คนนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็ค่ะ อ่า เขานี่เป็นภาพแบบเหมือน Rose and Jack เลยนะคะ นี่แหละค่ะ ไปนะคะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ก็จะกลับกันแล้วค่ะ แต่ว่ามาแวะตรงที่เขาจัดนิทรรศการก่อนนะคะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเหมือนเสียงดนตรีไขลานเลยนะคะ นู่นนะคะ โอ้โห เพราะเลยนะคะ สิบยูใช่ไหมคะ อุ้ยแพงนะคะ นี่นี่นะคะ มีให้เลือกแบบหลากหลายเลยนะคะ เพราะทุกอันเลยค่ะ
Happy birthday
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันที่ของถักเด็กเวลาจับไงเด็กเวลาจับเขย่าไง
อ๋อ ใช่ค่ะ อ่าฮะ นี่นะคะ ก็จะมาปิดท้ายกันด้วยแบบภาพความสวยความงามอย่างนี้แหละค่ะ สวยทุกอันเลยนะคะ
แต่ชอบอันเนี้ย